ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผยเหตุเรียนต่อเพราะไม่อยากโดนหลอกอีกแล้ว
อืม
เออ ก็เป็นกระแสมากๆนะคะสำหรับการออกรายการคุยแซ่บโชว์
ค่ะ
ในบ่กี่มื้อที่ผ่านมาแล้วก็มีประเด็นเรื่องเรียนต่อ
ค่ะ
แล้วก็ให้เหตุผลว่าบ่อยากโดนหลอกอีกแล้ว
อือฮึ
เรื่องมันเป็นไปเป็นมาจั่งใดพี่น้องเราก็สิมาบอกพี่น้องได้ฟังในคลิปคลิปนี้
ค่ะ
สำหรับประเด็นการเรียนต่อ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิกกระแสดีมากๆงานเขามาถาโถมมากยายสิทธิ์ช่วงนี้เห็นออกรายการบ่
ใช่ค่ะ จนจนบ่มีเวลาสาวเนย
แม่น
สองงานสามงานก็มีค่ะสำหรับช่วงนี้ คือปังแรงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปังมาก
ใช
ๆค่ะ
่ คือเมื่อคืนนี้เราไปแสดงอยู่ที่สุรินทร์คนก็คือเต็มอาญะพี่น้องโตเกียวมิวสิกเห็นยามใดก็สะออนแทนเพิ่นยามนั้นสำหรับค่ายของเพิ่นเป็นการบริหารที่ดีมากๆโพสต์เมื่อคืนบอกว่า
อืม ค่ะ
ตอนนี้โตเกียวมิวสิกเออ ยังไม่ได้ขึ้นการแสดงแต่แฟนคลับมานั่งรอแล้วนะครับ ดีใจครับแม่แม่
ค่ะ
สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าจั่งซี้เออจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ ค่ะ
พี่น้อง แล้วก็มีบอกว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่เองมีการเซอร์ไพรส์อยู่ที่
อืม
Workpoint นั่นก็คือรายการโต๊ะหนูแหม่ม
อื
ยาวๆเลยคือเพิ่นเออ
ม แสดงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นได้ออกทีวีช่องดัง ปีนี้ได้ยินข่าวว่าได้สิออกรายการทีวีช่องดังนี่ยาวถึง
สิ้นปีแม่นค่ะนั่นก็คือ
สิ้นปีเลยเดะสาวเนย
Workpoint นั่นเอง
อื ม
ก็บ่ได้โพสต์ลอยๆ
ค่ะ
เพราะว่าก็เห็นเขามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างเช่นงานนี่แหละ คุยแซ่บแล้วก็อันนี้นี่แหละนั่นก็คือโต๊ะหนูแหม่มค่ะพี่น้องเพิ่นก็มีการออกรายการอยู่เรื่อยๆสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
แล้วก็มีการอัปเดตค่ายโตเกียวมิวสิกงานก็เข้ามาถาโถมมากๆสำหรับเรื่องของแดนซงแดนเซอร์ แล้วก็เรื่องต่างๆนานาที่เพิ่นได้มีการมาอัปเดตนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเมื่อคืน
ค่ะ อื้อฮือคนให้การต้อนรับ
คนอยู่หน้าเวทีก็คือแบบ เยอะมากๆนะ เห็นไหมก็คือแบบ
ค่ะ
เยอะจริง
ค่ะ
ให้การต้อนรับอย่างดีโดยเฉพาะอยู่ที่สุรินทร์เมื่อคืนนี่แหละเห็น
แล้วพระยายสิทธิ์เข้าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไผก็ช่างที่ได้เข้าไปอยู่ในค่ายเพลงโตเกียวคือเหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งเลยสาวเนย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป๊ะเป๊ะปังแรงค่ะสำหรับน้องๆแดนเซอร์นะคะ ได้มาลัยได้หยังคือแบบ อื้อฮือ สาวเนยสามารถแบบ
เป็นเงินแสนอะ
เออ
เออ ได้แบบ
นั่นแหละ
อัปเกรดชีวิตขึ้นมาดีมากๆสำหรับคนที่เข้าไปอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมอ่ะก่อนบอกก่อนนะสำหรับโตเกียวมิวสิกในอ่ากลุ่มปิดนะคะ อี พี วันที่ ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้
ค่ะ
จะต้องไปที่เขาใหญ่เพื่อที่จะไปตามหาสมบัติวาสันอย่าหลงกันนะคะคุณมาจะสีนี่พี่น้องมันเป็น
อืม อันนี้เป็น เป็นละครหยังอีกน้อพี่น้อง
อ่าบัตรออนไลน์กลุ่มปิดร้อยยี่สิบเก้าบาท กลุ่มปิดมันก็หาเฮ็ดเรื่อยๆล่ะ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเว้นสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการแบบโตเกียวมิวสิกไปอย่าหลงป่านะคะ
อืม
ไปตามล่าหาสมบัติอยู่ที่เขาใหญ่
อื ม ค่ะเป็นการคิดไอเดียออกมาได้ดีเนาะคิดค้นหรือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดี
เป็นการ แมนไอเดีย
ดีมากสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออก เพิ่นหัวดีแหม
แมนค่ะ หัวเพิ่นเพิ่นหัวดีคือว่านั่นแหละเพิ่น
อืม เออเพิ่นหัวดีเว้าแบบภาษาบ้านเรา
เออขนาดเอาขนาดบ่ได้เรียน จบปตรงปตรีจบแค่มหกก็เพราะว่าสำหรับเรื่องเรียนต่อพอเห็นเพิ่นน่ะไปโพสต์ว่าเอ่อสมัครเรียนอยู่ที่มภาค
อืม ค่ะ แม่นค่ะ
มภาคขอนแก่นไปเรียนปตรีภาคพิเศษ และบัดทีนี้คนก็ถามรายการถามนั่นแหละ
อืม
พิธีกรถามว่ามีเวลาไปเรียนหรอจัดแจงเวลายังไง
ค่ะ
แล้วเหตุผลที่ไปเรียนคืออะไร
ค่ะ
ก็ไม่อยากโดนหลอกหรือเปล่า โอ้โห
อืม ประมาณนี้เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้เออ พอไปเรียนน่ะ เพื่อนฟินแลนด์เปิดเผยเหตุผลเรียนต่อเพราะไม่อยากโดนหลอกอีกแล้ว
อืม นี่คือเหตุผล
อืม ที่น้องมาฟังที่เพิ่นบอกนะคะสำหรับการที่ว่าไปเรียนต่ออยู่มภาคเป็นรายการขอบคุณคลิปจากรายการคุยแซ่บโชว์
อืม ค่ะ
ในประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาที่มีผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไปออกรายการสาวเนยก็สิเปิดเสียงให้พี่น้องฟังนะคะ
ใช่
ว่าเพิ่นสัมภาษณ์ว่าจั่งใดค่ะพี่น้องขออนุญาตนะคะ
บอกว่าตอนที่ไปเรียน
เรียน <laughs> คือผมผมจบ เอาจริงๆผมจบจบแค่มสามตอนแรกๆนะครับ
อ่า
อืม
ผมแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศ แล้วแล้วกลับมาผมก็เอ่อมาเรียนใหม่อีกรอบนึง
ค่ะ
ครับผมก็เลยไปเรียนจบมหกจบมหกไม่กี่ปีสองสามประมาณสองปีที่แล้ว ก็เลยมาตัดสินใจเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนไปเรียนในปริญญาตรี
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจไปเรียนทั้งที่งานยุ่งอยู่แล้ว
ก็ผมคิดว่าในการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ย ความรู้มันประกอบกับการใช้ชีวิตสำคัญมาก
อ่า
อืมอืม
คือเราอาจจะยังเรียนน้อยด้วยช่วงช่วงที่เราที่ผ่านมา
ค่ะ
อาจจะมองข้ามการเรียนไป เราก็เลยเอ๊ะหรือเราต้องเรียนแหละ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาตรี
ค่ะ
ไม่ได้ที่ที่เราพูดมาทั้งหมดคือเรากลัวว่าแบบว่าเอ๊ะหรือว่าเราเรียนน้อยไปหรือเปล่าเราก็กลัวโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่
อ
ป่ะ
า
ไม่ก็ก็คือมันก็จริงนะครับว่าถ้าเรามีความรู้เราก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้น
า
ค่ะ
ครับ
แต่เป็นสิ่งที่ดีนะ กลับไปเรียนมันคือเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตอะ
ดี ใช่
ค่ะ
ก็เวลาทำงานเราก็ใช้ได้ด้วย
ค่ะ
เวลาใช้ชีวิตคือในการใช้ชีวิตก็จะฉลาดขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าทีนี้แบ่งเวลายังไงไม่ให้กระทบกับงาน
อืม
ก็ต้องก็ต้องจัดสรรเป็นอย่างดีเลยครับอืมเพราะงานเราก็เยอะแต่ว่ามันก็จะมีวันหยุดอยู่วันหยุดก็เยอะเหมือน
อืม ค่ะ
ค่ะ
กันครับ ก็ต้องทำตารางให้มันลงตัวมากที่สุดกับการเรียนครับ
ค่ะ ค่ะ
เก่งนะเอาจริงต้องชมต้องชมว่าเก่งมากในการที่แบบว่าเติบโตมาอายุยังไม่เท่าไหร่เองแต่พี่ถือว่าในสายตาของคนที่มองอ่ะถือว่าบิ๊กประสบความสำเร็จแล้วไม่นับเรื่องเกี่ยวกับมรสุมเรื่องมรสุมเป็นเรื่องปกติอย่างที่บิ๊กว่านั่นแหละก็ต้องฝ่าฟันไปชีวิตมันต้องไป
ใช่เรื่องดราม่าอะไรคือเรื่องปกติแหละ
ใช่
แต่เก่งมาก
แต่เรื่องการเรียนก็ต้องมาเป็นที่
อืม
เป็นคุณพ่อ
หนึ่ง
อืม
ที่น่ารักทำงานเก่งเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณผู้ชมอยากติดตามน้องบิ๊กค่าย
อืม
อ่า
เพลง
เนี่ยแหละก็เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังจั่งไปเรียนต่อก็ให้สัมภาษณ์ในรายการนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ทางรายการก็บอกว่าถือว่าเก่งมากๆ
ค่ะ
จัดสรรเวลายังไง เพราะว่าโตเกียวมิวสิกไหนบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดหรือว่าคิวงาน
อืม
เต็ม จังล่าสุดเห็นว่าโพสต์ว่าทางภาคกลาง
ค่ะ
confirm คิวงานไปสี่สิบคิว
สุดยอดอีหลีอะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆพี่น้องคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วงนี้นะคะ
เออ แม่นค่ะ
แล้วที่สำคัญสาวเนยจะพูดถึงว่าย้อนไปนิดนึงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่อายุเพิ่นส่ำนี้คือประสบการณ์ชีวิตหรือว่าทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือ เกินที่จะรับไหวอยู่เดะสาวเนยสำหรับเด็กอายุ
โอ้เพิ่ง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่เอง
อืม นั่นแหละ แล้ว
เออ
หมายถึงว่าทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิตบ่ว่าสิเป็นการงานหรือว่าความอู้ฟู่ความร่ำรวยของเพิ่น่ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือได้ประประสบพบเจอกับอิหยังมากมายบ่ว่าสิเป็นดามงดราม่าทุกสิ่งอย่างคือเพิ่นได้รับอิหยังที่มาเร็วเกินอายุอยู่เดะใช่ไหมความรวยด้วย
ใช ถือว่าเร็วมากๆจับเงินร้อยล้านตั้งแต่อายุย้อนไปปีสองปีที่แล้วอายุยี่สิบสองเออ
อา ใช่ นั่นแหละเร็วไหมล่ะ
เร็วมาก
เป็นเป็นคุณพ่อลูกสองอีกอย่างหนึ่งก็ก็เร็ว
ๆอ่าก็เร็ว
ความรวยระดับร้อยก็ถึงแล้วประสบความสำเร็จมีบ้านเท่านั้น
อืม ถึง
มีบ้านจะว่าจักหลังมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองอีกต่างหาก แล้วสามารถดูแลปกป้องดูแลทีมงานอะโตเกียวมิวสิกคนไม่ใช่น้อยแล้วเขาก็อายุแค่นี้
ใช่ค่ะ
สุดยอดบ่สาวเนยเจ้าว่า
ถือว่าสุดยอดมากๆนั่นแหละค่ะพี่น้องกับมื้อนี้ก็มาเปิดเผยเรื่องของการเรียนต่อว่าไม่อยากโดนหลอกอีกแล้วเพราะว่าการเรียนมันสำคัญไงสิ
อืม ใช่ค่ะ
บ่เรียนตอนนี้อนาคตอีกห้าปีสิบปีมาเรียนก็บ่สาย
แม่นค่ะ
เรียนหนังสือไม่มีคำว่าสายไปแล้วก็ไม่สายด้วยเพิ่งอายุยี่สิบสามเนี่ยถือว่าบ่สาย
ค่ะ
เออเพราะว่าจบมหกไปสองสามปีที่แล้วจั่งซี้เพิ่งมาเรียนมันก็บ่แปลก
ค่ะ ไม่แปลกค่ะเพราะว่าอายุยัง่บ่หลายค่ะ
ไม อายุบ่หลายยี่สิบสามยี่สิบสี่ห่างจากสาวเนยสองปีเออ
ค่ะ สาวเนยจะไปฮอดไสแล้ว
ก็ ตอนนี้อยู่ปีสี่พี่น้อง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ
เพิ่นมาเรียนปีหนึ่งใหม่จักหน่อยเพิ่นก็นำทันแล้ว
เจ้ามีเจ้ามีเงินพอร้อยไป
ร้อยเดียวมีเงินร้อยเดียวบ่แม่นร้อยล้านนี่ร้อยเดียว
<laughs> นี่แหละค่ะ มันต่างกันอีหลีพี่น้อง
มันต่างกันอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งคือจังว่านี่แหละที่ว่าจังมาอวยเพิ่นว่าเก่งคักเก่งแน่ก็ญ้อนว่าเบิ่งกับของเนี่ยอายุส่ำส่ำเพิ่นเนี่ยเออเพิ่นคือไปไกลแท้เพิ่นคือ
เก่งอีหลีค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ เราก็มีเงินร้อยส่ำกันกับเพิ่นสาวเนย
เออเฮาเฮาร้อยบาทเพิ่นร้อยล้าน
ใช่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็นำเรื่องราวของโตเกียวมิวสิกหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะ
ที่เพิ่นมาเว้าเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำไมถึงเรียนต่อเนาะ
ค่ะ